ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาตามสัญญากับคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่า จะมาอธิบายเรื่องของ เกาะ D10 นะครับ ที่คนไปเมนไว้เนาะว่าทำไมถึงไม่ใช้ D10 เหมือนคนอื่น ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ที่ ไม่ได้ใช้ D10 เลย เพราะว่า ผมไม่ได้ไปซื้อหรือมา drop แล้วก็อยู่ๆมันก็คิดออกว่า เอ้ยทำไมเราไม่ลองใช้แบบเกาะอื่นบ้างวะทำไมต้องไปใช้ตามคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จากที่ผมคิดมาตอนที่ติดโควิด แล้วก็ป่วยอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ มาบอกหรือทำคลิปบอกอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูกันที่ ของก่อนเลยเนาะว่าผมใช้อะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนอาวุธอะไรเนาะ อันนี้น่าเป็นคู่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นชุดออเดอร์แล้วก็ D4 อันนี้ผมยาลดซ้ำเนาะ เอาของพิเศษมา แล้วก็ไปโล่อีกกัน จะยัดอีนี้ แล้วผมจะให้ดูการใช้งานของมันนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ใช้อีนี้แล้วยัดเป็นสปีเชียแทนเนาะ สปีเซีย นี่ดีกว่า แล้วก็ไอเดียนโซเนาะ อันนี้ทำไมถึงเอามาใช้แทนก่อนได้ เนาะ ก็มาดูก่อน แหวนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงไอ้นี่มาใช้เป็น ไอเดียนโซกับโลอันนี้เนาะ เดี๋ยวจะเป็นชุดนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่งลองอันอื่น ก็เดี๋ยวขอ ตีม้าดูก่อน ม้ายังไม่เกิดเลย ม้าไม่เกิดเลยจ้า โอเคเกิดแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ม้าตีดูนะครับ อันนี้คือติด critical นะ มันจะเข้าที่7ส่วนไม่ติดก็เข้าทีละ1นะครับ เดี๋ยวลากหลายๆตัวเนาะ แป๊บนึง ตัวหนึ่งอ่ะ2ตัวแล้วกัน3ตัวแถมมาวันนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามาตีติด critical มันจะแรงขึ้นนะครับ ดูจากที่โดน damage เนาะ38ส่วนดอกอื่นที่ไม่ได้ติด critical มันจะเข้าทีละ1เนาะ โอเค ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น ไอเดียนโซนะครับ แตกต่างยังไง ถ้าเปลี่ยนเป็นไอเดียนโซนะครับ ดูผลจาก การเปลี่ยน จากโล่มินิเนาะมาเป็นไอเดียนโซ ก็จะโดนตี แรงมากขึ้นนะครับ นี่จะให้ดูก่อนว่าทำไมถึงโดนตีแรงขึ้น def ที่บอกว่าเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ มันเพิ่มขึ้นน้อยกว่าของ โล่นะครับ โล่มินิบอสเนาะ เพราะว่าอันนี้โล่มินิมีต้านทานอาวุธกับเวท ก็คือต้านทานอาวุธบวก 14% นะครับ แล้วก็ def เพิ่มขึ้น 50% ของ เลเวล อันนี้เรามาดูไอเดนโซเนาะ ไอเดนโซจะต้านทานอาวุธแค่ 5% นะครับ คือข้อแตกต่างคือต่างกัน9ครับซึ่งมันเยอะนะครับ9นี่ เยอะมาก แล้วก็คืออากาศป้องกันความเสียหายหรือว่าลดความเสียหายเหมือนออฟเหมือนอินิริวาอะไรผมก็เลยไม่ได้ยัดอะไรผมยัดเป็น HP เนาะ แล้วก็ def เพิ่มขึ้น เท่าจำนวนเลเวลก็คือ ตอนนี้เลเวลผมก็คือ257หรือ256ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ216เนาะ มันก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนประมาณนั้นเลย def อยู่ที่ 1,353 เนาะ ถ้านับจาก วิทย์ก็คือ ประมาณเพิ่มขึ้น100กว่าก็จริงแต่ว่ามันเพิ่มเยอะกว่านั้นที่ผมบอกเนาะว่าโลมินิจะเพิ่มเยอะกว่า ดูโลมินิเนาะ 50% ของเลเวล อันนี้คือเพิ่มเยอะกว่าเยอะมากเลยผมจะขึ้น info ให้นะครับว่าทำไมมันถึงไอ้นี่เพิ่มเยอะกว่า แต่ที่โดนตีก็จะเข้าทีละหนึ่งนะครับถ้าใช้โล่อันนี้ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นไอเดียนโซแทนเนาะแล้วก็เอาเป็น เบลโลยัดอีนี้ให้ดู เราดูอัตราการออกของอินิริบานะครับหรือว่า ลด damage นะ นี่นะครับก็คือโดนเบาลงมากๆหลังจากที่เปลี่ยนเป็นชุดที่ยัดอีนี้เนาะ กับชุดที่ใส่สปีเชีย โอ้ยกดไม่ติด มาดูชุดที่ใส่สปีเชียนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยออกนะครับทุกคนดูนะ มันจะออกทีละ2ทีละ1จากที่ออกทีละ3ทีละ2นะครับ ก็คืออัตราการออกมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเรายัดอินิริวา ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมใช้นะครับอันนี้ แบบอินิมันเหมือนประมาณแบบ เรามีอินิริวาประมาณ5เม็ดนะครับ ก็คือแบบนับจากก็คืออินิ1เม็ดแล้วก็ ออฟชุดก็คืออินิริวาอีก1เม็ดแล้วก็อินิริวาที่เรายัดไปใส่อีก1เม็ดเป็น3เม็ดนะครับ อันนี้ก็คือ เมื่อป้องกันลดความเสียหายอีก1เม็ดก็นับเป็น4แล้วก็อินิริวาอันนี้ก็คือ5เม็ด อัตราการออกมันก็จะเยอะขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่า มีของแบบ2สล็อตอะไรอย่างนี้ อัตราของ การออกก็จะเยอะขึ้นมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นแบบ4 3แล้วก็2อาจจะมาน้อยประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ อันนี้แล้วก็ นี่รอดู แป๊บนึงนะครับ ผมอันนี้มันไม่เห็นผลดีกว่าต้องใส่เป็นอันนี้แทน อ่ะ ผมกดเด้งเลือดก่อนเนาะเดี๋ยวตาย ส่วนไอชุดที่4เดี๋ยวผมไปลองที่ยักษ์ให้นะครับเดี๋ยวขอให้ลองตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ครับก็จะออกทีละ3เดี๋ยวผมขึ้นภาพที่มันออกทีละ4ให้ดูนะครับ ซึ่งอัตราออกทีละ4ก็คือประมาณ2ใน10ประมาณนี้ แต่3ออกทีละ3ก็คือประมาณ4ใน10ก็คือ6 6/4 6ก็คือออกทีละ2ส่วน4ก็คือออกทีละ3นะครับ ไอ้ที่โดนทีละ1ก็คือโดนดอกเบามากนี่ครับ ก็คือ4ออกแล้วคือตรงนี้เห็นไหม อัตราออกก็คือ2ใน4นะครับเอ้ย2ใน10พูดผิด นี่ที่ออก3บ่อยมันจะออก3บ่อยขึ้นนะครับถ้าเราโดนเบามันก็จะออกน้อยอีนี้ว่า ดูแล้วเห็นผลเลย ก็คือ ถ้าใส่เบลโลยัดอินิวา มันก็จะอัตราออกก็จะเยอะขึ้นนะครับ เหมือนเป็นทับ stat แต่ที่ผมใช้สปีเชียเพราะว่าผมไม่ได้อยากได้อินิขนาดนั้น ประมาณออกทีละ2-3ก็พอนะครับสำหรับผม เพราะว่าผมเอาสปีเชียมาเด้งมานาแล้วก็เลือดนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ดี10แบบเอ้ยลด การใช้มานาไปเลยแล้วก็มีดาวประหยัดอะไรอย่างงี้ตอนลดซ้ำผลดู ผมให้ดูนะว่าทำไมมัน ใช้ดีไม่ดี โดนทีละ90 50ถ้าเปลี่ยนเป็นเบลโล ประมาณนี้เลยนะครับก็จะโดนทีละ26อันนี้ผมไม่ได้ยัดอีนี้ไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ D10 เพราะว่า ผมไม่ได้อยากได้เลือดขนาดนั้นแล้วก็ลดอัตราส่วนคือผมใส่ดาวเอาก็ได้นะครับ ผมอยากได้ดีเลย์มากกว่าเพราะว่าไอ้นี่มันยังน้อยอยู่แล้วก็ต้านทานเวทก็จะเป็นเพิ่มเดฟ 14% เนาะแต่ต้านทานเวทกับ M def เหมือนกันเหรอครับผมบอกว่า ไม่ใช่เลยผมบอกได้ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ M def ก็คือเอาค่า M def ที่ปกติของเราไปบวกอีก 14% ครับ ส่วนต้านทานเวทก็จะเอา damage ที่ได้รับไปลดความเสียหายอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมจะขอลอซ้ำแล้วก็ยัดอีนี้ให้ดู อ๋อถอดไม่ได้ เอาหนึ่ง ไปไม่ออดเลยแล้วกัน โอเค ถอดก่อนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมยัดอีนี้ให้ดูเนาะ อันนี้คือลงทุนมากเลย ยัดอีนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปลองยักษ์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ยักษ์ก่อนเนาะ อันนี้ก็มาถึงยักษ์กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ที่ผมจะใช้เป็นเบโลยัดอีนี้อันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอัตราออกอีนี้จะได้เยอะเนาะ ผมใช้นี่ก็ได้ แต่ว่าผมจะใช้เป็นอันนี้แทนเนาะ เพราะว่าจะได้ดูว่าการที่เราไม่มีสัดส่วนตรงนี้ กับชุดที่มีสัดส่วน แล้วก็ลองให้ยักษ์ตีนะครับ อันไหนจะใช้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโล่ก่อน เดี๋ยวตาย ชุดประมาณนี้ เรายักษ์เกิดก่อนนะครับ โอเค เกิดละ อีกตัว ประมาณ2ตัวเนาะ ก็ให้ดู โดนยักษ์ตีประมาณไหน แล้วโดนความเสียหายประมาณ 1,500 นะครับ ไอ้ที่โดนเจาะเกาะเนาะ อันนี้คือโดนเจาะเกาะ อันนี้โดนเดี๋ยวโดนแล้ว นี่คือชุด D10 นะครับ เอ้ย ชุด D10 ป่าวะ เดี๋ยวดูก่อน ชุดเบโลนะครับ อันนี้ ก็ลดความเสียหายไปประมาณนี้ โดน3 30 20 ประมาณนี้นะครับ ความเสียหายก็โดน 100 ลดถ้าลด2ก็จะโดน2ดอกแรงดอกเบานะครับ ยักษ์ตี ไม่แน่นอน นี่โดนเจาะเกาะประมาณ 90 โดน 90 อันนี้คือไม่มีสัดส่วนตรงชุดนะครับ แล้วก็โดนตีปกติประมาณนี้ ตัดภาพไปที่ D10 นะครับ ยัดอีนี้เนาะ มาดู นี่ ก็โดนเจาะเกาะประมาณ 40 จากที่ผมเห็นเมื่อกี้เนาะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรารอดูไหม อันคือโดนตีปกติก็จะโดน นี่ 80 อันนี้คือลดไป4รอบนะครับ ยังโดน 80 นะครับ นี่คือผลจากการที่เราไม่มีต้านทานอาวุธนะครับผม ก็จะโดนตีนู่น 200 อันนี้คืออินนี้ไม่ออกเนาะ ถ้าอินนี้ออกก็โดนทีละ100อยู่ดีนะครับ ไม่ลงไปหลัก 10 หรือ 50 เลยนะครับ นี่คือได้รับความเสียหาย ก็คือโดนเจาะเกาะจะเบาขึ้นนะครับ แต่ว่าโดนโจมตีกายภาพปกติจะแรง การที่เรามาแทงยักษ์นะครับ ก็นี่แหละ ทำไมผมถึงไม่ได้ใช้ ชุด D4 นะครับ เพราะว่าผม มีไอ้นี่แล้วเนาะ เอ้ยแป๊บนึง Discord ขึ้นมา ผมมีออเดอร์ยัด ดาวสัดส่วนนะ เราดูออเดอร์เนาะ แล้วก็มีดาวสัดส่วนยัดสปีเชีย นี่คือยัดสปีเชียนะครับ ดู เอาแป๊บนึง ใส่ถูกป่าวะ โอเค อ่ะประมาณนี้ โดนเจาะเกาะนะครับลดความเสียหาย1นะครับดูดีๆก็คือ1นี่1ขึ้นมาเลย แล้วก็ลดความเสียหายดูต้านทานอาวุธกายภาพออกแล้วโดนทีละ50ต่างจาก D10 ที่โดนทีละ200นะครับหรือว่าโดนทีละ100นั่นเอง อันนี้โดนความเสียหาย critical นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือโดนความเสียหาย critical เนาะ ดูความเสียหายปกติเอ้าทำไมมันตีคีบ่อยจังวะ หรือมันโดนตีคีแล้วไม่ได้อ่านเลย อ่ะประมาณนี้นะครับ มาเทียบ มานี่ก่อน เริ่มไม่แน่ใจแล้ววัดถูกไหมเนี่ยทำไมมาลองครั้งแรกมันไอ้นี่วะ โอเค จากที่เทียบว่าอะไรถึกสุดนะครับก็คือเบลโลยัดอีนินะครับถึกสุดแล้ว การลดความเสียหายดูเหมือนจะไม่ทับซ้อนกันนะครับ รู้สึกมันจะรวมกันเนาะจากลดแบบ20เป็น40นะครับก็คือออกอันเดียวกันรู้สึกมันไม่ทับกันเนาะ เฉพาะอีนี้นะผมว่า นี่อัตราออกก็จะเยอะขึ้นนะครับ อันที่ยัดสปีเชียจะโดนแรงเกือบพอๆกับดีซีฟนะครับ แต่ว่าไอที่ยัดอีนี้ก็คือ จะถึกกว่านะครับ โอ้โหอันนี้คลิปปลาไปเท่าไหร่ 14-15 นาทีแล้วเนี่ย ตัดนานอีกแล้ว ก็คือสรุปตรงนี้นะครับถ้าใครไม่มีดาวนะครับใช้ดีซีฟได้ครับผม ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องมานานะครับแต่ว่าจะกังวลเรื่อง delay นิดนึงเนาะ ก็คือเบลโลยัดอีนิริวาชนะขาดนะครับส่วนอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมยัดสปีเชียได้ฟื้นฟูเลือดเนาะหลังจากที่เร่งเลือดอ่ะ ประมาณนี้เลย เด้งทีละ 1,200 ถ้าเนี้ย ได้ 2,000 ดิอันนี้เด้งทีละ 1,700 นะครับ การที่เรากดมานารัวๆมันทำให้มานาลดนะครับอันเนี้ยถ้าเราไม่มีไอ้ ฟื้นฟูนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกาเหล็กให้ดูเลยก็ได้นะครับ ว่าใช้งานยังไงใช้งานดีหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ยัด อีนิริวานะครับอันนี้ โดนเจาะเกาะก็284นะครับส่วนโดนยักษ์ตีเท่าไหร่ ก็90นะครับ ผลจากการที่เรามีต้านทานอาวุธนะครับผม 10% ถ้าเรายัดอีนี้ไปอีกก็ใช้ได้ดีเลย ขอจบคลิปก็ปิดคลิปแล้วนะครับ ทุกคนมาลองให้ดูแล้วเนาะ เบลโลยัดอีนี้นะครับ ดีสุด ส่วนของผมยัดสปีเชียที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับทำไมผมถึงใช้ ทำไมถึงไม่ได้ใช้ D10 ก็ผมใช้ดาวสัดส่วนเอานะครับผม แล้วก็ได้ต้านทานอาวุธจะดีกว่า เพราะว่าปกติมันไม่ค่อยได้โดนตีแบบสัดส่วนขนาดนั้น ถ้าไม่โดนแบบบอสที่มีสัดส่วนจริงๆนะครับ บ๊ายบายทุกคนขอปิดคลิปก่อน โอ้ยอยากตีไปเลยเลย บุยบุย